Hollywood Game Night Thailand เอเซนต์ Soft Plus ผลิตภัณฑ์ซักผ้าผสมสารปรับผ้านุ่ม
ขอเสียงหน่อยเร็ว แค่อยากอีบอกอีเลงให้ฟังว่าอย่ามาทำควันควันที่แถวนี้ ที่เลิกกับพี่น้องเห็นได้ดีทุกคนพอพี่เปิดเผยตัวตนคนกันหลังอย่ามาปากหวานไม่อยากอีคิดจริงจังแค่อยากอีลอกฟันเขาแลงว่าเบานั้นรอยโรจากกันจริงน้องนี่ชอบอยากให้ต้องบอกเบอร์บายบายแล้วแคบใส่เกียร์มา ลีลาไม่พลาดและยังเจ้าชู้แค่ตายสันดานเหมือนพี่และยังทำพี่พอได้ปะโถเอ๋ยไอ้ควาย ไปไล่ใจไกลๆตีน
ว้าวมาแล้วขอบคุณครับคุณเจนนี่โอ้โห มันเป็นเพลงชมผู้ชายใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ
บ้อกว่า
น่ารักมากๆโอ้
เลิกกับวิลลี่ได้ดีทุกคน
ไอ้น้องคนนี้นี่ยังไงอ้าวเตรียมตัวอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับกลับมาแล้ว Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม เอช ดี แห่งนี้นะครับตอนนี้อยู่สวนหลังบ้านของผมแล้วนะเกมต่อจากนี้ไปต้องออกกำลังกายวิ่งกันสักนิดหนึ่งแต่ละคนเนี่ยนะครับจะมีกางเกงยักษ์ของเขาอยู่ด้านหน้าจะมีชื่อของหนังหรือละครผมจะมีคำใบ้มาให้พอผมอธิบายคำใบ้ไปเสร็จเรียบร้อยลูกบอลก็จะยิง มันเป็นเรื่องของใครคนนั้นก็ไปรับลูกบอลรับได้ได้คะแนนรับไม่ได้เด้งพื้นก่อนแล้วเข้าก็ไม่นับเพราะฉะนั้นดูซิว่าเขาจะทำได้ดีหรือไม่และนี่คือยิงปั๊บรับบอล หมวดหมู่ของพวกคุณทั้งสี่คนคือภาพยนตร์คนใกล้ชิดคิดไม่ซื่อ
เฮ้ย
เปิดดูกันดีกว่าของคุณคือเรื่องอะไร
คืออะไรคะ
อันนี้ภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิทอ่ะของไข่มุกคือ Friend Zone ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน
อุ้ยไอ้นี้รู้จัก อันนี้ดูหลายรอบใครเล่นวะ
อันนี้ดูอะไรลูก ของ
ใบเฟิร์นกับนาย
ของคุณฟ้านี่คือแฟนฉัน
ว้าว
และสุดท้ายครับของคุณคือซักซีดห่วยขั้น
ซักซีด
โอ้โหนั่นก็ได้ดูเนี่ยเรื่องเดียวที่หนูไม่ได้ดูคืออยู่ที่หนู
เทพ เอาแล้วนะช่วยกันได้ตะโกนนะเป็นของใครของใครจำตัวละครให้ได้นะครับพร้อมแล้ว เริ่มภาพยนตร์เรื่องนี้แจ้งเกิดแน็กชาลี
แน็กชาลี
เออ
อะไรอะเรื่องอะไร
ภาพยนตร์เรื่องนี้พระเอกได้รับฉายาว่าไข่ย้อย
ไอ้ไข่ย้อย
เฮ้ยเพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
ลงไปแล้วไม่ได้
หนูไม่รู้
เพื่อนสนิท
ขอโทษค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้มีการแข่งขันดนตรี
พี่ตาม ตักสินตักสิน
ไม่ทันซักซีดไม่ได้
เฮ้ยยิงตรงๆดิวะ ตรงนี้อะยิงอยู่ตรงนี้
ภาพยนตร์เรื่องนี้พระเอกเป็นสจวต
สอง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 โน่ friend zone
เฮ้ยเฮ้ย แฟนจอ
เออ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีฉาก cover เป็นหลวงจีนหลวงจีน
ใครวะ
แฟนฉันแฟนฉันเป็นหลวงจีน
แฟนฉัน
เราไม่รู้กันสักคน
ภาพยนตร์เรื่องนี้มีเก้าจิรายุร่วมแสดงด้วย
หนูสลีกให้ไง
เราวิ่งวิ่งไปขวางเขาซะอย่างนั้น ภาพยนตร์เรื่องนี้ไปถ่ายทำที่เจดีย์ชเวดากอง
ขวางเต็มถนนเลย
เธอเธอ
เฮ้ยเฮ้ย friend zone friend zone เอ้ยเอ้ย
friend zone
ภาพยนตร์เรื่องนี้มีประโยคบอกรักว่าดาการดา
เฮ้ยเพื่อนสนิท
ฉันรักแกว่า
เอ้
เออ
ย
ภาพยนตร์เรื่องนี้นำศิลปินร็อกระดับตำนานมากมายมาร่วมแสดงด้วย
ถอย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 
เออ ภาพยนตร์เรื่องนี้พยาบาลสาวแอบรักคนไข้
คนสนิท
อ่าโอ้เกือบออก ภาพยนตร์เรื่องนี้พระเอกแอบซื้อถุงยางแล้วนางเอกจับได้
นี่นี่ friend zone
โอ้ หมดเวลา โอเค ที่ได้ไปตะกี้นะครับภาพยนตร์ได้ทั้งหมดห้าเรื่องคูณสองเท่ากับสิบนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นำไปก่อนสี่สิบคะแนนแล้วเปลี่ยนทีม หมวดที่พวกคุณต้องเล่นก็คือภาพยนตร์ไทยสายพีเรียดโอ้โห
ก่อนก่อนที่จะเล่นก่อนที่จะเล่นผมโชว์โบลักสีดำแป๊บนึงนะฮะ
<laughs> ได้
มันไปนะ
มันมันจะเห็นอยู่บ้าง
อ๋อโอเค
แต่ต้องเล่นเยอะแต่ละคนมีภาพยนตร์เรื่องอะไรกันบ้างครับของคุณจียอนนี่ก็คือคู่กรรม
ได้ โอเคโกเบลีอังสุมาลิน
ของส้มคือ
เพ
บุพเพสันนิวาสสอง
สอง
สอง
นะ สองนะ
ยากเลย
อันนี้เป็นพี่มากพระโขน
โอเค
ง
ดีมาก
ของคุณเอี่ยวคือ จันดารา
ได้
จันดารามีน้ำแข็งเกี่ยวข้องแน่นอนพร้อมนะ
ได้พี่เอา พี่เอา ครับแต่ว่าเสียงผมแหบ
ไม่เป็นไรฟังให้ดีเล่นกันแบบเงียบๆเราจะได้ยินเสียงของเฟิร์น
เออเฮ้ย
พร้อมนะ
เบาๆนะบอกยูจินอย่าร้องช่วงนี้
เริ่ม ภาพยนตร์เรื่องนี้นางเอกตายทั้งกลม
เฮ้ยพี่มาก
พี่ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครจะมาเอาได้ตรงเนี้ย
ภาพยนตร์เรื่องนี้มีฉากถูน้ำแข็งในตำนาน
จันดารา เฮ้ยพี่เอาพี่เอาเออ
ภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้สรรพนามเรียกคนอื่นว่าอเจา
ส้ม้ส้มส้มส้ม
ภาพยนตร์เรื่องนี้เหตุเกิดที่บางกอกน้อย
บางกอกน้อยจียอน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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนเก่งแล้ว
ภาพยนตร์เรื่องนี้มีท่าเต้นเพลงกองพัน
มาผมผม
ภาพยนตร์เรื่องนี้นิวชัยพลป่วยเป็นหนองใน
จะได้ละจะได้ละ เดี๋ยวเออ
ภาพยนตร์เรื่องนี้พระเอกไม่ใช่คนไทย
เพลงโกโบริโกโบริโกโบริ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เต๋อฉันทวิทย์ร่วมเขียนบท
เต๋อฉันทวิทย์
พี่
ใช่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 
ภาพยนตร์เรื่องนี้พระเอกจีบนางเอกด้วยดอกไม้
ดอกไม้ใครวะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เจ้าของเพลงชอบปันเนี่ยร่วมแสดง
ชอบปะเนี่ยใบดาวิกา
ภาพยนตร์เรื่องนี้พระเอกถูกเรียกว่าพ่อดอกมะลิ
ดอกมะลิโกโบริโกโบริจียอนจียอนจียอน
ภาพยนตร์เรื่องนี้มีเพลงถ้าเธอรักใครคนหนึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์
ฉันเองมา
ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกสร้างเป็นละครโทรทัศน์ถึงหกครั้ง
โกโบริโกโบริโกโบริหกครั้ง
เออภาพยนตร์เรื่องนี้ไอซ์พาริสโอ้โห โอเค ใช้ได้ครับถอดได้เลยถอดได้เลยทีมนั้นอ่ะเขาได้ไปห้าเรื่องทีมนี้ของคุณเอี่ยวได้ไปสิบเรื่อง ทำให้เขาได้ไปยี่สิบคะแนนและบวกของไก่ยี่สิบตอนนี้เขาตีเสมอแล้วสี่สิบต่อสี่สิบ
สนุกแล้ว
สำหรับผู้ชนะในเกมเกมนี้คุณเอี่ยวครับเชิญมาหาผมทางด้านนี้เลยครับคุณเป็นตัวแทนของทีมได้เลยผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆที่ใช้อยู่เป็นประจำและชอบมากๆนะครับอ่ะจัสตินเอาออกมาครับ
ถูกใจพ่อบ้าน
อันนี้ขอมอบให้คุณเอี่ยวรับไปเลยนะครับผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟ Japanese ยูสุสูตรเข้มข้นนะครับล้างคราบมันออกง่ายมากนะครับให้กลิ่นหอมหอมขณะล้างนะครับหากกำลังเบื่อกลิ่นเดิมๆอยู่อยากให้ลองกลิ่นใหม่รู้สึกสดชื่นเวอร์รีบไปหาซื้อกันได้แล้วนะครับตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับดูให้ดีๆนะครับแพ็กเกจสีเหลืองแบบนี้และมีลายการ์ตูนน่ารักแบบกวนๆแบบนี้ด้วยนะครับผมเอาล่ะยินดีด้วยนะครับตอนนี้ตีเสมอกันแล้วต้องตัดสินด้วยเกมที่มันข้อละห้าคะแนนเตรียมเกมนี้ไว้ให้ใบหัวต่อท้ายไปกันเลย
เกมที่สี่ยิงปั๊บรับบอลใช่ไหมคะเกมนี้รู้สึกว่าแอบยากมากคือยากตั้งแต่ที่เนื้อเรื่องของภาพยนตร์ที่พวกเราทั้งสี่คนได้อะมันคล้ายกันมันก็เลยทำให้เราอะอาจจะงงว่าเฮ้ยเรื่องไหนมันเป็นของใครกันแน่อะไรเงี้ยส่วนลูกทีมอย่างพี่ไข่มุกนะคะก็คือใจสู้สุดๆวิ่งจนล้มลุกคลุกคลานกลิ้งเป็นลูกขนุนเลยรับได้รับไม่ได้คือไม่สนสุดยอดค่ะยกนิ้วให้เลยเกมสุดท้ายเราจะไม่ยอมเจอแน่ค่ะ